ในฐานพระพุทธรูปก็จะเป็นหินศิลาแลงนะครับ ทางเข้าวัดป่าดงหนองตาลนะครับ ก็จะเป็นทางแดงอยู่ประมาณ สองกิโลนะครับกำลังปรับปรุง ผู้คนมากมายนะครับ หลั่งไหลมา สวัสดีครับวันนี้เรามาพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ศรีเวียงตาลวัดป่าดงหนองตาลนะครับ ซึ่งเป็น มีเจดีย์โบราณสถานนะครับแล้วก็ เจดีย์ที่เห็นนั้นก็สร้างครอบกับ ฐาน เจดีย์โบราณเก่านะครับ สิม โบราณหรือเจดีย์นะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ปักหมุดมาได้นะครับ ก็จะ ปักหมุดมาที่วัดป่าดง ตาลนะครับดงหนองตาล อันนี้สิมหรืออุโบสถนะครับ สร้างครอบกับ สิมเก่าที่เป็นหินศิลาแลง วัตถุ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับอายุ สองพัน ปีขึ้นไป ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มวัตถุโบราณยุคล้านช้างอายุ สามร้อยห้าสิบ ปี ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี กลุ่มโบราณวัตถุยุครัตนโกสินทร์ ตอนต้นนะครับ วัตถุโบราณที่ขุดค้นได้นะครับก็จะเอามาไว้ภายใน สิมหรือโบสถ์แห่งนี้นะครับ วัตถุโบราณยุคต่างๆ ก็นำมาจัดแสดงไว้ในพระอุโบสถ แห่งนี้นะครับ อุโบสถ หลังเล็กกระทัดรัดนะครับ สร้างครอบ ฐานอุโบสถ เก่าหรือสิมนะครับ หินศิลาแลง ข้างในก็จะจัดแสดง ที่ขุดค้นพบ โบราณวัตถุนะครับ ตั้งแต่ยุค สองพัน ปี ต่อมาก็ยุคล้านช้างนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ปี แล้วก็ยุครัตนโกสินทร์ ตอนต้นนะครับ จัดไว้ ผู้คนก็มาเยอะนะครับ เราก็จะไปจุดที่สอง ศิลาแลงอุโบสถเก่านะครับ ตรงนี้หลวงปู่ดงหนองตาลเป็นพระประธานที่ผู้คนในพื้นที่ให้ความเคารพนับถือ นิยมมาขอพรบนบานเรื่องการสอบการเข้าทำงาน ทำให้สำเร็จผลการสอบ จะไปจุดที่สองกันนะครับทีนี้ มีบริการอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับตรงนี้เพราะว่าอยู่กลางป่า โรงทานโรงครัวนะครับ มีทุกวัน สับเปลี่ยนหมุนเวียนมานะครับ จอดรถ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เมืองเก่าวัดเก่านะครับ สร้างด้วยศิลาแลง น่าจะเป็นในยุคขอม กองอำนวยการ นี้ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะ พระพุทธรูปนาคปกนะครับ กัน ร่วมทำบุญนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับไหว้พระปิดทอง
มีสี่คนมาสามคนมาสแปร์ข้างใน หนึ่งคน มาสามราย
ศรีเวียงตาลนครโบราณที่ถูกปิดนะครับ
ครับครบครับผม
ตรงนี้ก็คือพ่อปู่เกศแก้ววิสุทธิเทวานาคาธิบดีศรีเวียงตาลนะครับ และก็แม่ย่าละอองดาววิสุทธิเทวานาคา คินีทิวรีศรีเวียงตาล ซึ่งมีผู้คนมากราบไหว้บูชา เยอะครับในฐานพระพุทธรูปก็จะเป็นหินศิลาแลงนะครับ
ได้เข้ามาไหว้ข้างในนะคะได้เข้ามาไหว้ข้างในนะคะ ในในที่เป็นสระ ที่เป็นสระ
จะมีสระน้ำ ข้างล่างนะครับ ใส บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่นี่หลายบ่อนะครับ ใสๆ ออกสีฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหินศิลาแลง แต่ว่าก็มีหลุมหินมีสระ น้ำใส สีฟ้า ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเหมือนสะพานหิน ใส ข้างหลังพระพุทธรูปนะครับ ตอนแรกน่าจะ มาขุดเพื่อ สร้างพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่ามาเจอเป็นหินศิลาแลงแล้วก็มี บ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ ใสนะครับ มีหลายบ่อ นะครับ มีทั้งบ่อเล็กบ่อใหญ่ น่าจะทะลุ กันไปหมดนะครับ ใสมากๆ รอยพระพุทธบาท หลังสร้างมี ประชาชนพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้บูชา มากนะครับ ลานจอดรถกว้างขวางนะครับ ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นเจดีย์โบราณนะครับ เราก็จะไปดูกัน แล้วก็จุดบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทางนู้น ศาลาปู่เกศแก้วนะครับ พ่อปู่ขุนตาล ทางโน้นก็จะเป็น เจดีย์โบราณนะครับ อันนี้ จุดบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาก็จะสูบ ขึ้นมาอยู่ข้างๆเจดีย์โบราณนะครับ ใสมาก ใสลึกลงไปเลยนะครับ เจดีย์โบราณก็ตั้งอยู่ข้างหลัง พระเกศแก้วนะครับ พระพุทธรูปปางนาคปก ที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลายบ่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งบ่อ ครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพิพิธภัณฑ์วัด ป่าหนองตาลนะครับ วัดป่าหนองตาลบ้านขมิ้น ตำบลกุดสะ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ห้องน้ำสะอาด ลานจอดรถกว้างขวาง ทางเข้า วัดป่าดงหนองตาลนะครับ